หนึ่ง จุดประสงค์ หนึ่งจุดหนึ่ง สามารถออกแบบทดลองได้ หนึ่งจุดสอง สามารถสังเกตและอธิบายการเกิดคลื่นได้ หนึ่งจุดสาม สามารถสร้างแบบจำลองการเกิดคลื่นได้ สอง วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง กล่องพลาสติกใส สอง กรวดหรือก้อนหิน สาม ทราย สี่ น้ำ ห้า ต้นไม้จำลอง แบ่งกลุ่มและออกแบบการทดลอง นักเรียนสร้างทะเลจำลองขนาดเล็กที่มีลักษณะแตกต่างกัน โดยใช้วัตถุที่มีขนาดและน้ำหนักที่แตกต่างกัน ตรวจสอบความแรงของคลื่นในระดับใดที่จะทำให้วัสดุขนาดและน้ำหนักเท่าใด ขยับ ลอย หรือเคลื่อนที่ได้ ห้า ทดสอบ นักเรียนสังเกตและบรรยายผลการทดสอบ การเกิดคลื่นทะเลในกล่องโดยการเขย่าและเป่าลมบริเวณผิวน้ำในกล่อง ตั้งทิ้งไว้ใช้เวลา ยี่สิบ นาที แล้วสังเกตความใสของน้ำในกล่อง
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกาญจนารักษ์ต้นบัวทอง เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียน Annalai วันนี้หนูจะมาสรุปผลการทดลองทะเลในกล่อง จากการทดลอง ปัจจัยในการเกิดขึ้น ได้แก่ลมและการเคลื่อนที่ของดินทำให้น้ำในทะเลมีลักษณะขุ่นค่ะ ขอบคุณค่ะ